สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับผม Rtee Channel อยู่แล้วครับผมก็มีพี่น้องทาง YouTube เนาะพี่น้องขอมาว่าเฮ็ดควายน้อยเกือกตมสู่เบิ่งแนวซั่นก็หาควายบ่ได้ครับเอางัวไปก่อนเด้อมื้อนี้ก็ไปกันครับผมว่าสิเป็นจังไดครับงัวน้อยเกือกตมสิเป็นงัวคือบ่งัวครับผมอ่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตับได้เนื้อแล้วก็สามสิบกีบเนาะพี่น้องได้มาอย่างละหน่อยครับตับกันน้อยเดียวเบิ่งไงครับบัดนี้ซอยให้พี่น้องเบิ่งจากบาทกันครับโอ้มีดก็ได้พี่น้อง ว่ามันแป้นปีกเว้ยซอยเนื้อก็บ่อยากเข้าไอ้มีดนี่ก็ได้เนี่ยตอนจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยแต่เห็นเนื้อก็น้ำลายแตกเลยพี่น้องตับครับผมโอ้เรียงดีเว้ยตับก็ได้ที่แรกว่าสิจุเลยพี่น้องเลย เอฟ ซี เพิ่นขอมาเกือกตมเบิ่งจากบาทแนวว่าซั่นจัดให้ครับอาตีจัดให้เลยซอยตอนใหญ่หย่ำบ่ขาดดินี่น้อยๆเนี่ยพี่น้องเขียวยังบ่ดีปานใดครับบักพริกเลยพี่น้องเด็ดๆเลยนี่ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วไว้อยู่ใส่เบิดปุกนี่แหละครับผงชูรสพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายครับผมเนี่ยซ้อนหนึ่งเลยใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวสิบ่เสียหน้าไว้เฮ็ดกินเองพี่น้องเบิ่งแต่มือพี่น้องก็น่าสิฮู้เนาะนี่อ่ะยังไดซิมเบิ่งก็ได้พี่น้องบัดนี้โอ้เขาทาพี่น้องเลยเติมน้ำปลาอีกหน่อยกันครับใส่เลยบัดนี้ราดเลยครับ อืม วัวน้อยเกือกตมว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เฮ็ดจั่งใดกินเหลือเนาะบัดนี้เนาะ โอ้มันบ่มันบ่เป็นนั่นพี่น้อง มันบ่เป็นตมให้ไหม เฮ็ดเทื่อแรกเนาะครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ โอ้เอาการอยู่ที่นี่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับพี่น้องบัดนี้ ไปกินกันเฮาบัดนี้ เดี๋ยวผมกับไปจัดโต๊ะจัดเตียง สถานถอกสถานที่ดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งแซ่บๆนะครับผมครับผมพี่น้อง ผมก็ได้มาจัดจาน สวยงามให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม กับมื้อนี้มีผักมากมายหลายอย่างพี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ เพิ่นว่ามะระหวานว่าซั่น จักสิหวานบ่หวานบ่ฮู้ครับต้องลองชิมเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มีบักเขือใหญ่ๆเฮานี่ครับพี่น้องเบิ่งนะแล้วก็ปั้นผมซ้ำกันเลยพี่น้อง โอ้คักมื้อนี้ แล้วก็ผักอีกมากมายหลายอย่างบักทั่วแล้วก็หอม เปียครับพี่น้องโหระพา ต้นหอมผักชีครับพี่น้อง มาครับบ่เบาหลายครับใส่กันเลยครับบ่เบาหลายใหญ่ห้างพี่น้อง วัวน้อยเกือกตมพี่น้องเฮ็ดเทื่อแรกบ่รู้สิเป็นจังไดพี่น้อง สดคำใหญ่ๆก่อนเลยครับผม อืม โอ้ผ่านอยู่พี่น้องผ่าน อืม บ่ขมครับ จะมีกลิ่นมะระอ่อนๆ โอ้ขอท่าพี่น้อง สดใส่ตอนตับเลยครับผม อืม นัวดีพี่น้อง นัวหน่อยจากอีกแก้ว อืม บกแก่แล้วครับ ในขาวๆเลย นัวใหญ่แต่บกแก่ครับผม อันนี้กับหาเคยเห็นเทื่อแรกเลยพี่น้อง เพิ่นว่าวัวน้อยเกือกตมครับ พี่น้องเฮาทาง YouTube เนาะขอมา เลยจัดให้ครับพี่น้อง อืม อืม โอ้จวดจัดอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อืม อืมพี่น้อง แซ่บครับมื้อนี้ เขาท่าอีหลี เฮ็ดเทื่อแรกนะครับเนาะ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับผม เผ็ดแซ่บนัวเข้ากันลงโตเนาะพี่น้อง สไตล์เขาครับ มากอันนี้ก็ เคยกินเทื่อแรกด้วยพี่น้อง เพิ่นว่า มะระหวานว่า บ่ขมครับ แต่มีกลิ่นมะระอ่อนๆครับ ก็บ่ได้กินแห้งปานใดถือว่าใช้ได้ครับผม กินเป็นผักก็โอเคคือกันครับผม โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดมาเลยเด้อบัดนี้ อืม เผ็ดหูอื้อเลยพี่น้อง กาครับพี่น้อง มื้อนี้กาแซ่บนัวเข้ากันลงตัวคือเก่านะครับสำหรับเมนูวัวน้อยเกือกตมครับผมกา เฮ็ดเทื่อแรกพี่น้อง กะสิแบบ ยังบ่แบบ ยังบ่รู้รสชาติแบบที่แท้จริงเนาะกะเฮ็ดเทื่อแรกกะแซ่บครับมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บเข้ากันลงตัวครับผมมาอันนี้ก็ กินเป็นเทื่อแรกครับก็ถือว่าเข้ากันครับ อันนี้ดีขนาดครับผม บักเขือก็กินเบิดหน่วยเดียวพี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่วยบักใหญ่ ครับผมมื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ขออนุญาตพี่น้องกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ